Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดย ยาแก้ริดสีดวงตราสามก๊กเนี่ยมีทั้งแบบนี้ฮะ แบบแคปซูลสามก๊กดาฟ500 แล้วก็แบบดั้งเดิมเป็นแบบนี้ ยาตราสามก๊กนะครับ ถ่ายนุ่มไม่ทรมานแล้วก็ที่สำคัญเป็นยาสมุนไพรแท้ 100% หาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยฮะ พิมพ์คำว่ากาโนป๊อกฟาร์มานะครับ ไปหลอนกันครับ วันนี้หนึ่งเรื่องที่นำมาฝากพวกเราเกือบตายเพราะญิน
ครับผมเป็นประสบการณ์ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่นั้น
อืมๆๆเป็น
ก็เกี่ยวกับกลุ่ม Delivery นี่แหละกลุ่มไรเดอร์นี่แหละ
อ้าว เป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องนี้มันย้อนกลับไปสัก 3-4 ปีที่แล้วพี่นัท
ครับ
ช่วงนั้นน่ะตัวผมเองก็เลิกวิ่งแล้วนะเลิกวิ่งไปพักหนึ่ง ก็ ไปหาพวกน้องๆโซนชานเมืองเขาหน่อย ก็วิ่งไปนั่งคุยไปอะไรกันน้องมันก็ดื่มน้ำสมุนไพรเลยพี่นัท
อืม
เฮ้ยอยากกินแอลกอฮอล์อะ ไปกินที่ไหนได้บ้าง
ครับ
มันมีน้องคนหนึ่งเขาเป็นเชื้อสายอิสลามนะพี่
อืม
เขาเป็นคนนับถืออิสลาม เขาเลยบอกพี่ บ้านผมอะ ไปได้นะแต่มันต้องกินนอกบ้าน น้องอีกคนนึงเนี่ยชื่อโลด
ครับ
ต้องบอกก่อนคนที่เป็นอิสลามเนี่ยผมไม่เรียกว่าบังนะ บังก็บอกว่าผมต้องโทรถามป้ามาก่อนพี่
อืม
จะไปไหมล่ะ ไอ้โลดอะเขาพูดขึ้นมาเลย ไปดิอยากเมา
เออ
อยาก โอเคเดี๋ยวโทรถามป้ามาให้ บังมันก็โทรถามป้ามาเขาบอกว่ากินได้นะ เดี๋ยวทำกับข้าวทำอะไรไว้ให้ แล้วก็ อย่าซื้ออะไรที่มันเป็นหมูเข้ามาในแถบนี้เพราะว่าแถบนั้นมันจะเป็นชุมชนอิสลามแบบนี้นะ
อืม
ผมก็ได้ก็ตอนนั้นดูนาฬิกาวิ่งมาประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มแล้ว
ครับ
ซึ่งโซนนั้นน่ะมันจะไม่ค่อยมีงานวิ่ง ก็คือพอทุ่ม 2 ทุ่มมันก็จะแยกย้ายกันเข้าบ้านแล้วพวกไรเดอร์เนี่ย ก็เลยบอกอ่ะไป น้องก็พาไปนะพี่ แต่ทีเนี้ย บ้านมันน่ะมันต้องจอดรถไว้ พี่นัทนึกถึงริมคลองอ่ะพี่
อาโอเคต้องจอดไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าไป
ใช่
อืม
มันต้องจอดข้างหน้าเดินเข้าไปพี่
ครับ
ระหว่างที่เดินเข้าไปเนี่ยสองข้างทางอ่ะขวามือจะเป็นบ้าน แต่ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นคลองข้ามไปพี่
อืม
มันก็เดินไปเรื่อยๆมันจะมีทางแยกผมก็เลี้ยวขวาเข้าไป ซึ่งบ้านของไอ้บังเนี่ย มันอยู่ซ้ายมือบ้านคนอื่นอ่ะเขาจะเป็นหน้าบ้านพี่แต่บ้านไอ้บังอ่ะมันเป็นหลังบ้าน
อ้อ
ซึ่งหน้าบ้านมันกลับทางกับบ้านคนอื่นเขา
อาโอเค
แล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะพี่ผมก็ยืนสูบบุหรี่ดูนะ มันจะมีต้นมะม่วงต้นหนึ่ง มันขึ้นมาจากหลังกำแพงฝั่งตรงข้ามพี่
อืม
ต้นเรียกได้ว่าสูงสูงอยู่อะ แล้วก็มะม่วงพี่นั่งนึกถึงหัวเด็กสัก3 เดือนอะ
อา
มะม่วงลูกเท่าหัวเด็กอะ
โอ้โฮใหญ่นะเต้ย
3-4 ลูกอะพี่
เออ
ทีนี้ก็เลยนั่งคุยกัน ป้ากับม้าบอกว่าถ้าจะกินกัน ไปนั่งกินตรงริมคลองนะ ผมก็เลย ถามว่า ป้าไอ้ฝั่งตรงข้ามมันคืออะไร อ๋อมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะกูโบเก่ากูโบร้าง
ครับ
ผมอะด้วยความที่เราฟังเรื่องอย่างนี้กูโบ มันเป็นสุสานใช่ไหมปะ
อ้อ
ใช่ใช่มันคือสุสานนั่นแหละ จะ จัดแจงซื้อของซื้ออะไรมา เทก็นั่งดื่มกันมาสักพักหนึ่งพี่นะ ไอ้โลดเขาถามบัง กูอยากกินมะม่วงว่ะ
ครับ
กินได้ไหมผมอะ เอาดิ อยากกินเหมือนกันอยากกินอะไรเปรี้ยวๆ
อืม
พอพูดจบปุ๊บไอ้โลดเขาเอามีดไปอันหนึ่งเลยพี่นัทซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันย้อยด้วยความที่ลูกมันหนักอะพี่นัท
ครับ
มันย้อยลงมาซึ่งเอามือเอื้อมจับก็ถึงแล้วอะ
อืม
มันก็ตัดมันเลยที่3 ลูก4 ลูก มันก็นั่งปอกให้ผมกิน ผมกินไปชิ้นเดียวบอกโห แค่ไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยวมันเป็นมะม่วงมันอะ
อ้อ
มันเป็นเขียวเสวยอะ
ครับ
ผมไม่กินแล้วมึงกินเลยแล้วกัน ทีนี้ไอ้บางมันหันมามองหน้าของพี่ พี่เนี่ยเอามากินอะพี่รู้ป่ะน่ะ มันของในกูโบใครเขากินกัน
อ๋อ เออ
ไอ้โรดก็มองหน้า ทำไมวะบัง ถ้ากูจะกินเนี่ยมึงจะมีปัญหาอะไรเนี่ย
อาๆๆ
กินกินไปเถอะ มันไม่มีอะไรหรอกผีเผลอไม่มีจริงหรอก
อุ๊ยอืม
ทีเนี้ยมันเกิดการ มีปากเสียงพี่นะของไอ้โลดกับไอ้บังเนี่ย
ครับ
มันก็ทะเลาะกันทะเลาะ ด้วยความที่ไอ้โลดเขางอนไอ้บัง ด่าด้วยถ้อยคำที่มันรุนแรงมากอะพี่
อืม
เขาก็เลย เดี๋ยวกูไปสูบบุหรี่ฝั่งนู้นก่อนสงบจิตสงบใจตัวเองก่อน
ครับ
กูไม่อยากคุยกับมึงแล้วเดี๋ยวจะต่อยกันเปล่า
อืม
ๆก็เดินข้ามไปฝั่งที่มันตัดมะม่วงอะพี่
ครับ
พวกมันก็สูบบุหรี่ พี่นั้นรู้ไหมสิ่งที่มันทำคืออะไร
คืออะไรอะ
มันขากเสมหะแล้วมันก็ถุยเข้าไปในกูโบพี่
อุ๊ย
ไม่พอมันปวดฉี่แทนที่มันจะฉี่ลงคลองถูกไหมมันมีคลองอยู่
อ้อ
มันฉี่เข้ากำแพงกูโบ
โอ้โฮ
ผมเห็นแล้วบอกโอ้ยไอ้โรดมึงทำอะไรวะเนี่ย
อืม ไม่ดีนะ
ใช่มันเหมือนเป็นการลบหลู่พี่แล้วตอนนั้น
อืม
เวลามันล่วงเลยมาถึงประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วพี่
ครับ
ไอ้บังก็บอก มันแบบหมั่นไส้อ่ะผมก็เอ้ยบัง เดี๋ยวกูคุยให้ พอมันเดินมาบอกไอ้โรดมึงเมาใช่ไหมเมาพี่ มึงขึ้นไปนอนเลย ต้องบอกว่าบ้านบังมันเป็นบ้านสองชั้นพี่เป็นบ้านไม้อ่ะ
อืม
ป้ากับม้าเขาเนี่ยเขาจะนอนข้างล่าง ส่วนในบังเนี่ยจะนอนข้างบน
ครับ
ผมบอกไอ้โรดมึงขึ้นไปนอนข้างบนบังก่อนเลย ได้พี่ มันก็หันมาบังว่ากูขอโทษแล้วกันกู คือ เล่าเขาปากผมปากเขาสิงมันพูดประมาณเนี้ย
อืม
<coughs> ทีนี้มันก็ขึ้นไปพักเดียวพี่ มันมีเสียงแบบ ตุ้มตับตุ้มตับแล้วบ้านมันสั่นนะ
อืม
ตุ้มตุ้มตุ้ม เฮ้ย ไอ้บังบ้านไปเลย มันก็บอกนะโดนแล้ว คือแป๊บเดียวโดนแล้ว
อ้อ
โดนอะไรวะ ยินเล่นแล้วพี่
อุ๊ย อยู่บนบ้านของบังเนี่ยนะ
ใช่พี่
อ้อ
ไอ้บังยินมันเข้าบ้านมึงได้ด้วยเหรอวะ พี่ ตรงที่บ้านผมปลูกเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของกูโบนะพี่รู้ป่ะ
ครับ
ก็คืออารมณ์เหมือนบ้านปลูกทับป่าช้าเก่าอะ
อืม
ทีเนี้ยมันมีเสียงไอ้โลดร้องว่าโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เหมือนแบบ คือคนมันโดนกระทืบแบบพี่นัทถ้าพูดตรงๆอะ
อืมอืม
ผมก็วิ่งขึ้นไปดูเลยไอ้บังก็วิ่งตามขึ้นไป พี่นัทมันถอดเสื้อนะ ประทานโทษมันเป็นรอยเท้าอ่ะเต็มตัวเลยพี่
เหรอ โอ้โฮ
ไอ้โลดมึงเป็นไรอ่ะ บอกพี่ใครไม่รู้อ่ะถอดเสื้อนุ่งสโลงอ่ะ 4-5 คนลุมกระทืบผมอ่ะ
อื้อฮือ ครับ
บอกไอ้โลดไม่ใช่แล้ว บ้านนี้มีแค่บังกับแม่มันไม่ใช่เหรอ แต่มีแค่บังกับป้ากับม้า
อืม
บอกผมเห็นจริงๆพี่ เอางี้ มึงนอนไปก่อนเลย ผมก็นั่งคุยกับบังนะพี่ว่า เรื่องนั้นเรื่องนี้น้องเป็นยังไงบ้างเพราะตอนนั้นน้องมีแฟนแฟนน้องกำลังตั้งครรภ์อยู่
ครับ
แล้วคุยสารทุกข์สุขดิบไปเรื่อย พักเดียว มันมีเสียงตบมือพี่นัท ตบมือตบมือแล้วก็ หันไปดูเป็นไอ้โลดอ่ะ พี่นัทเคยดู พี่นัทเคยเห็นพวกเทศกาลกินเจไหมพวกม้าทรงอ่ะ
อา ๆ ๆ ๆ
เขาจะหันหน้าซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหม
อืม
อาการไอ้โลดเป็นแบบนั้นเลยพี่หันหน้าซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วตบมือ
อืม
แล้วตาเนี่ยเบิกโพลงเลยมันก็ตบมือตบมือตบมือ
ครับ
ว่าบังอะไรวะเนี่ย มันแกล้งปะวะ ผมว่าสภาพนี้ไม่น่าแกล้ง ผมอะตัวผมเองอะก็เลย เอามือดันหัวมันนอนลงไป
อืม
แล้วก็เอามือเหมือนลูดลูกตามันนะพี่ ปรากฏว่าลูกตามันไม่หลับพี่มันก็หันนอนหันซ้ายหันขวาตบมือตบมืออยู่งั้นน่ะ
อืมตาค้าง
ใช่
อ้อ
พักเดียวป้าเขาวิ่งขึ้นมากับมา ตบมืออะไรกันดึกๆดื่นๆเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วมันไม่นอนกัน ผมก็โน่นผมก็ชี้โน่นป้า มึงมาทำอะไรกันมา ก็ไม่ได้ทำอะไรนะผมก็กินหน้าบ้านปกติ
ครับ
เขาก็ถามมึงได้ซื้ออะไรที่มันเป็นหมูเป็นอะไรเข้ามากินหรือเปล่า ไม่มีนะซื้อมาแค่ไก่อย่างเดียว
อืม
แล้วมีอะไรไปทำอะไรมาอีก ผมก็นั่งนึกนึก ไอ้บางก็สะกิดมะม่วงนะพี่
อ๋อเออใช่
ผมก็เออใช่บักมะม่วง ฝั่งกูโบอ่ะไอ้โลดอ่ะมันไปตัดมะม่วงมากิน เขาบอกมึงทำอะไรกันวะเนี่ย
อ้อ
เขาก็ไปตามเหมือนเป็นโต๊ะอิหม่ามอ่ะพี่เขาเรียกโต๊ะอิหม่ามมันนะ
อืม
เขาไปตามโต๊ะอิหม่ามมา โต๊ะอิหม่ามยืนดูแล้วบอก เหมือนไม่ช่วยไม่ได้ เขาเองตัวเขาเองเขาช่วยไม่ได้ แล้วใครอ่ะใครจะเป็นคนช่วยได้อ่ะ พี่นัทมันก็ตบมือไม่หยุดนะเป็นชั่วโมงอ่ะ จนโต๊ะอิหม่ามบอกเอางี้เดี๋ยวไปตามหมอมา เขาเรียกว่าหมอใบไม้
อ้อ
เขาก็ ขับรถไปประมาณครึ่งชั่วโมงพี่กลับมาพร้อมผู้ชายคนหนึ่งที่ นุ่งสโลงตัวเดียวเสื้อไม่ใส่
ครับ
สะพายย่ามมาใบหนึ่ง แล้วก็มายืนดู อันเนี้ยมาทำอะไรกันมาบ้างเนี่ย ผมก็เล่าให้ฟังเรื่องมะม่วงเรื่องที่มันฉี่เรื่องที่มันถุยน้ำลายใส่อะไรใส่ <coughs> ผม เขาถามคำเดียวนะมึงกล้ากินได้ไงมะม่วง
อืม
ถามทำไมอ่ะหมอ มึงเห็นไหม ว่าต้นมะม่วงอ่ะมันอยู่ในกูโบถูกไหม <coughs> ใช่ ต้นมะม่วงอยู่ในกูโบ แล้วมันมีอะไรอ่ะ และในกูโบอ่ะฝั่งที่มึงไปเอาต้นมะม่วงมาเนี่ย
ครับ
มันคือฝั่งที่ฝังศพหมดเลย
โอ้โฮ
แล้วรากมะม่วงอ่ะมันดูดสารอาหารจากอะไรอ่ะพี่นัท
อืม อืม
มันก็ต้องดูดสารอาหารจาก ร่างที่ไร้วิญญาณถูกไหม
ครับ
นั่นคือมะม่วงที่ผมกินไปหนึ่งชิ้นน่ะ มันคือมะม่วงที่มันมาจาก
อ้อ
สิ่งปฏิกูลพวกนี้
ครับ
พอเขาพูดอย่างเงี้ยผมบอกโอ้โห ไม่น่าเลยกูไม่น่าอยากกินเลย
อ้อ
ทีเนี้ยเขาถามอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา เขาก็เดินออกไปหน้าบ้านพี่ เขาไปหยิบใบไม้มาใบหนึ่ง แล้วเขาก็ จับขึ้นมาพี่ จับมาเหมือนจะท่องคาถาสักอย่างเหมือนเป็นมันเป็นภาษายาวีพี่นัท เขาก็เดินขึ้นมา อ่ะเอาน้ำมาฝาหนึ่ง ฝาขวดน้ำ ขวดน้ำ5 ลิตรพี่นัท
อืม
เขาก็บอกจับมาอ้าปาก ผมก็เอามือบีบปากมันนะให้มันอ้าออก เขาเอาฝาที่ใส่น้ำเปล่าอ่ะ เทลงบนใบไม้ที่เขาปลุกเสกครับพี่
ครับ
<coughs> ทีเนี้ย พอเขาเทไปปุ๊บพี่นัทอาการมันหายเว้ย
อ้อ
มันเลิกนอนตบมือเว้ยเลิกส่ายหน้า แต่หัวเราะ
ครับ
แทน มันหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลนะพี่หัวเราะเอออยู่ประมาณเนี้ย
อืม
เขาบอกท่าไม่ดีแล้ว เอาน้ำอีกฝานึงกรอกใส่ปาก พอกรอกน้ำอีกฝาพี่นัท มันเป็นลักษณะเหมือนคนจมน้ำแบบ เฮ้อ พี่
อ้อๆ
เหนื่อยผมโคตรเหนื่อยเลยพี่ ประมาณเนี้ย มันเป็นประมาณเนี้ยพี่นัท
ครับ
เป็นไรมันใจเย็น ผมเห็นไอ้ 4-5 คนเนี่ยที่มันลุมกันที่ผมอะ มันกดตัวผมไว้พี่ แล้วผมมันรู้นะว่าตัวเองตบมือใส่หน้า
อ้อ
แต่ผมทำอะไรไม่ได้เลยแล้วพี่คุยอะไรกัน ทำอะไรผมเห็นหมดแต่ผมทำอะไรไม่ได้เลย หมอมาบอก ก็มึงเอาของเขามากินนะ มึงควรจะต้องขอเขาไหมมึงก็ไม่ได้ขอเขานี่ถูกปะ
อ้อ
ใช่ผมไม่ได้ขอเขา แล้วทีเนี้ย หมอไปมาบอกว่าเอางี้มึงตามกูไปมัสยิด เวลาตอนนั้นประมาณเกือบตี 3พี่นัท
ครับ
เดินริมคลองมืดๆอะ ระหว่างที่เดินไปอะไอ้โลดอะมันหันไปมองฝั่งที่มันเป็นกูโบพี่
อืม
มันบอกว่า เป็นคนใส่ชุดมุสลิม ยืนแล้วเอามือชี้หน้ามันไม่ต่ำกว่า200 คนเนี่ย
ครับ
ชี้หน้ามันอย่างเงี้ยชี้ไปตลอดทางเลยพี่ตลอดแนวคลองเลย จนไปถึงมัสยิด เขาถามว่ามึงเป็นคนพุทธเหรอ บอกใช่ผมเป็นพุทธครับ ใคร เป็นเพื่อนของใคร ไอ้บังก็เลยยกมือเพื่อนผมครับ พูดยาวีได้ใช่ไหมท่องอัลกุรอานได้ไหม ผมพูดยาวีได้แต่ให้ท่องผมไม่มั่นใจ เอางี้ ในเมื่อมันเป็นเพื่อนมึงอะ มึงต้องทำนะ
อืม
เขาก็ให้คัมภีร์มันเป็นหนังสือพี่นัทคล้ายๆหนังสือสวดมนต์ของเราอะ เป็นอัลกุรอานนะเขายื่นให้เขาก็บอกเปิดหน้านี้นะ
ครับ
ให้โลดไปนั่งข้างหน้าพี่ นั่งหันหลังให้ได้บังเนี่ยมันก็ท่องอัลกุรอาน ท่องไปประมาณไม่ถึง 2-3 บรรทัดพี่ บังมันทิ้งหนังสืออัลกุรอานเลย บอกมะ ไม่ไหวไม่ไหว เป็นอะไร ผมอ่ะกำลังท่องอยู่อ่ะ มันมีสวนคนท่องสวนกลับมา
อืม
หมอไปมาบอกท่องต่อไปเขามึงท่องผิดนะสิเขาถึงท่องสวนน่ะ
ครับ
ท่องให้มันถูก ก็ท่องท่องท่อง พอท่องจบพี่นัท ไอ้โรดสลบลงไปเลย
อ้อ
อยู่ๆก็สลบลงไปเลยเราก็ไม่รู้นะ
ครับ
ก็มาถามหมอไปมาว่าหมอแล้วอย่างเงี้ยน้องบอกจะหายบอก หายแต่ห้ามมาเหยียบที่นี่อีกนะ
อืม
เพราะถ้ามาเหยียบที่นี่อีกอ่ะเขาเอาตายแน่
ครับ
ก็เลยถามว่าแล้วสิ่งที่น้องผมอ่ะ มันได้ยินอ่ะตอนที่ว่า มันมีคนท่องสวนกลับมามันคืออะไร เขาบอกว่ายินอ่ะ มันยินเหมือนกันก็จริง แต่ว่ายินในโบสถ์ไอ้ยินในกูโบกับยินในมัสยิดอ่ะ มันต่างกัน
ครับ
ยินในกูโบก็คือยินทั่วไปถูกไหมพี่
อื
ยินในมัสยิดเขาเรียกว่าเหมือนเป็นยินศักดิ์สิทธิ์
มๆ
ในส่วนเนี้ยผมไม่รู้นะผิดถูกตรงไหน
อืม ครับ
ใครรู้ก็เสริมไม่ได้ อันเนี้ยกรณีที่บางมันท่องแล้วมันมีสวนกลับมาพี่ ท่องสวนกลับมานั่นคือเขาพยายามช่วยมันว่ามึงท่องให้ถูกนะ
อืม
อะไรประมาณนี้
อืมๆ
ส่วนไอ้โลดอะ ส่วนตัวไอ้โลดเองอะพี่ หลังจากนั้นน่ะ ก็เลิกขับไรเดอร์ไปเลยนะพี่เพราะว่า
ครับ
ทุกครั้งที่มันวิ่งมันวิ่งงานใช่ไหม แล้วถ้ามันโผล่ไปโซนนั้นนะพี่ มันจะได้งานที่ไปส่งที่กูโบนั้น
อ๋อ
มันเลยต้องเลิกวิ่งงานเลย
ครับเออ
แล้วก็มันมีอาการหลังจากวันนั้นน่ะ โลดมีอาการคือ เขาเรียกว่าโรควัณโรคครับพี่เกี่ยวกับปอด
อืม
อยู่ๆก็เป็นขึ้นมาทั้งนั้นที่ตัวเองไม่สูบบุหรี่
อืม
ไม่อะไรเลยทำมันก็คือเป็นเด็กอนามัยมากอะ
ครับ
มีโรคปอดเข้ามาแล้วก็มีเป็นโรคตับ เป็นไวรัสตับอักเสบบี
อืม <clears throat>
ก็ไปหาหมอไปตรวจไปอะไรเงี้ยพี่ ปรากฏว่ามันคือผลจากการที่รับเชื้อโรคเข้าไป ก็สันนิษฐานว่าจากมะม่วงในกูโบนั่นแหละ
อืม อืมครับ
เรื่องนี้มีประมาณนี้พี่นะ
อ้อนะฮะอันนี้คือเรื่องเกือบตายเพราะญินเอาจริงๆนะ ก็ทำตัวเองแหละ
ใช่พี่
ทำตัวเองแหละแล้วก็พี่เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นจากมะม่วงหรอกที่มีเชื้อในตัวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะผมก็กินอะ
อืม ก็ใช่ไงเราก็กินเราก็ไม่เป็นอะไรไงคือ นสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ก็คือคุณโรจน์เป็นคนเริ่มก่อนเองนะ เพราะความคึกคะนองล้วนๆเลยนะอย่างที่พี่พีบอกเนี่ย ซึ่ง
ใช่ครับ
ทำพฤติกรรมขนาดนั้นน่ะเอาจริงๆ คือถ้าให้มองในมุมแบบ ไปแบบไม่มีแบบเขาเรียกอะไรอะไม่มีสัมมาคารวะเลยอะในการไปแล้วก็ไป โอ้โฮไปฉี่ใส่ไปถุยน้ำลายอะ บางทีเขาถือนะ
น่ามัน น่าจะเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์แหละพี่อย่างที่เรารู้ๆกันนั่นแหละประมาณนั้น
เออ ก็เข้าใจแหละก็เข้าใจแหละคือผมว่า บางคนทำอะไรห่ามๆก็จะมาบอกว่าเป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ซึ่งจริงๆแล้วพี่ว่ามันต้องเริ่มจากตัวเองก่อนน่ะ
ใช่ใช่พี่ใช่
คิดเหมือนกันถ้ามี ถ้าวันหนึ่งอะถ้าญาติเราอะ ถูกฝังอยู่หรือว่าอะไรอยู่แล้วมีคนมาฉี่รถอะ เราพอใจเปล่าล่ะ เราก็ไม่พอใจถูกไหม
ใช่ถูกถูก
หรือเราไปทำปฏิกิริยาแบบนั้นน่ะไปทำแบบนั้นในการถ่มน้ำลายอะ
ถูกครับ
ถ้าเป็นบ้านเรามีคนมาถ่มน้ำลายเราก็ไม่ยอมถูกเปล่า เพราะฉะนั้นมันเริ่มจากตัวเองเพราะฉะนั้นรู้อยู่แล้วตัวเองเนี่ยพอดื่มแล้วก็จะคุมสติไม่ได้ก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันโคตรง่ายเลยก็เลิกไปสิมันก็จะมีคำตอบมาอีกคืออะไรรู้ไหมโอ้โฮมันเลิกยากมากเลยพี่อ้าวถ้าเลิกยากมากคุณก็ต้องเผชิญกับสิ่งพวกเนี้ยต่อไปเรื่อยๆนะวันเนี้ยคุณอาจจะโดนวิญญาณของญินเนี่ยเล่นงานแต่วันหน้าคุณอาจจะเจอคนจริงๆเล่นงานคุณก็ได้นะถ้าคุณทำแบบนี้
ใช่พี่ ผมมองว่าณช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ดึกด้วยพี่นัท
อืม
มันเลยไม่ได้เจอคนพี่
ก็เข้าใจ คืออย่างที่บอกคือวันเนี้ยมัน
เออ
คนชื่อโรจน์เนี่ยเขาแค่จะโดนแค่วิญญาณเนี่ยเล่นงาน แต่ว่าถ้าวันหนึ่งไม่รู้หรอกมันจะดึกหรือไม่ดึกก็ตามแต่ถ้าไม่ใช่วิญญาณล่ะแต่ถ้าเป็นคนที่อยู่แถวนั้นหรือว่าชุมชนที่อยู่แถวนั้นที่เขามีความเคารพและความศรัทธาในความเชื่อของเขาแล้วคุณทำแบบเนี้ย
ใช่ครับ
นึกออกไหมมันหนักกว่านั้นนะการเล่นอะไรกับความเชื่อของคนน่ะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับศาสนามันแรงมากนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออ
อันเนี้ยผมก่อนที่จะตัดสินใจเอามาเล่าเนี่ย ผมคิดแล้วคิดอีกเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาส่วนหนึ่งที่
ใช่
ในตรงเนี้ยผมจะบอกว่าผม
อืม
ถ้าผมผิดพลาดตรงไหน
อืม
อยากให้เสริมมันเข้ามาเพราะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องศาสนาอิสลามมากมายขนาดนั้น
อืม ครับเข้าใจแหละคือไม่ว่าจะศาสนาอะไรก็ตามแต่ซึ่ง
ใช่
อันเนี้ยดีนะที่นำเรื่องนี้มาเล่าแล้วเราก็จะได้บอกเราก็จะได้เตือนกันบอกว่าจริงๆแล้วทุกศาสนาเนี่ยเราอยู่ในประเทศไทยเรามีหลายเชื้อชาติเรามีหลายชาติพันธุ์ที่อยู่รวมกัน แล้วก็อยู่กันอย่างเรารู้กฎข้อห้ามของแต่ละศาสนาถูกไหม
ครับ
คือ
ครับ
บางทีเราไปก้าวล่วงเราไปก้าวล่วงความเชื่อของศาสนาอื่นเนี่ยซึ่งเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวล่วงความเชื่อใครนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาก้าวล่วงความเชื่อเราด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลความเชื่อเนี้ยมันต้องอยู่ในกรอบของการที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะ นึกออกไหม
ใช่ครับ
เออผมเชื่อว่าทุกศาสนามีเรื่องเล่าหมดแหละครับมีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นว่าไปลบหลู่เขาจะเป็นยังไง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 แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ย แล้วก็ย้ำอีกทีว่าถ้าเราไม่ได้เจอเรื่องราวของวิญญาณแต่ถ้าเราเจอคนที่อยู่ตรงนั้นหรือว่าเชื่อในตรงนั้นน่ะ โอ้โฮ คุณอาจจะแบบไม่รู้ว่าอาจจะโดนรุมประชาทัณฑ์ก็ได้นะ หรือ
ใช่พี่ใช่
อาจจะโดนอะไรหนักกว่านั้นก็ได้นะเพราะคุณไปเหยียบย่ำความเชื่อเขาอะซึ่งมันไม่ดีเลยอะแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่บอกว่าผมเมาครับด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์เอาจริงๆคุณก็รู้ว่าพอคุณเมาแล้วคุณเป็นแบบเนี้ยคุณก็มันก็กินให้น้อยลงสิหรือไปกินตรงไหนก็ได้ที่อยู่เป็นส่วนตัวของเราอะไม่ใช่มาทำแบบเนี้ยอืม
ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยเอ๊ยๆมาเล่าเรื่องแบบเนี้ยเราจะได้เตือนใจกันซึ่งอันนี้ขออนุญาตเล่า เล่าเพิ่มนิดหนึ่งได้ไหมไม่มีเรื่องผีหรอก แต่มีเรื่องประมาณที่ มันมีเพื่อนพี่อะ คุณผู้ชมมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับมันเป็นคนดีมากเลยมันชื่อไอ้อู๊ด แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับมีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกินเหล้ามา แล้วก็ เอาตรงๆนะมันเป็นอู๊ดเนี่ยมันอยู่บ้านตึกแถว3ชั้น แล้วกลุ่มวัยรุ่นนั้นน่ะเมาจากไหนมาไม่รู้อะครับแล้วก็มายืนฉี่ตรงหน้าบ้านไอ้อู๊ด แล้วแม่อู๊ดเนี่ยก็เหมือนกับ ไปบอกว่าเฮ้ยฉี่ไม่ได้นะอันนี้หน้าบ้านนู่นนี่นั่นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็ด่าแม่ตะโกนด่าแม่ไอ้อู๊ดมา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้เปล่า อู๊ดมันโอ้โฮด่าแม่แบบหนักมากมันคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่อะครับแล้วก็ไปหยิบมีดมาแล้วก็ทำร้ายหนึ่งในกลุ่มคนที่เมานั่นน่ะ เสียชีวิตนะครับ
อืม
อู๊ดเพิ่งจะออกจากคุกมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง
อืม
เนี่ยดูสิ มันอยู่บ้านของมันน่ะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งคือมีคนมาด่าแม่มันมาด่าพ่อมันแล้วก็ยืนฉี่หน้ารดหน้าบ้านมันน่ะซึ่งไม่เคยมีเรื่องกันก่อนไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำไป แค่ เมามาเท่านั้นเองเนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะ แล้วเพื่อนพี่อะเต้ย ไปติดคุกอยู่หลายปีเลยอะแล้วมันเพิ่งออกมาเมื่ออย่างที่บอกคือไม่กี่ปีนี้เอง แล้วสิ่งหนึ่งที่มันทำอะมันพยายามแบบ
ครับผม
ขับมอเตอร์ไซค์เหมือนเต้ยเลยมันทำทุกอย่างมันทำงานทุกอย่างเลยเพื่อที่จะช่วงเวลาที่มันขาดหายไปในช่วงที่มันเข้าไปอยู่ข้างในอะ
ครับผม
มันไม่ได้ดูแลแม่มันน่ะมันพยายามหาเงินแล้วมันเอาเงินมา ไปพาพ่อกับแม่มันไปกินข้าวพาพ่อกับแม่มันไปเที่ยวมันเติมเต็มตอนที่มันขาดหายไปช่วงนั้นน่ะ
ใช่ครับพี่นะส่วนตัวผมเองก็แบบนั้นแหละพี่
อืม ใช่ๆ
ช่วงที่มันขาดหายไปเราก็
เออ
ต้อง ทุกวันเนี้ย ผมดิ้นทุกอย่างบางคนบอกเอ้ยมึงเป็นนักเล่าแล้วจะดิ้น
อืม
ผมต้องบอกอย่างนี้นะผมไม่ใช่นักเล่า
อืม
ผมมาแบ่งปันประสบการณ์ของผม
ครับ
ผมไม่เคยคิดตัวเองเป็นนักเล่า
อืม
อย่างที่พี่นัทบอกอย่างเรื่องพี่อู๊ดก็ดีอย่างเช่นเพื่อนผมคนหนึ่งก็ดี ที่เจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน
ครับ
คุณเมาแล้วคุณทำตัวแบบเนี้ยแล้วมัน
อืม
ทำให้คนอื่นเขาต้องมารับผลกรรม
อืม
ที่เขากระทำกับคุณอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
ประมาณนั้นเลยพี่
ใช่ๆคือจริงๆไม่ได้บอกว่าเหล้าไม่ดีนะครับผมว่าคนกินเหล้าคนดื่มเหล้าแล้วรู้ตัวเองก็มีเยอะเลย แต่คนที่ดื่มเหล้าแล้วไม่รู้ตัวเองก็มีเยอะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูแล้วกันครับว่า
ใช่
จะเลือกทางไหนเท่านั้นเองส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมผมไม่ดื่มมาหลายปีแล้วครับใช้คำว่าหลักแบบหลายปีเลยแล้วกัน ผมเลิกดื่มเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเหล้ามันทำให้ทุกอย่างอะ มันเลยเถิดแล้วก็เตลิดเปิดเปิงไปเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลือกที่จะไม่กินแล้วเราก็รู้ตัวเองว่าเราเคยกินแล้วเรา ก็นิสัยไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยก็คือเราหยุดกิน จะได้ไม่ต้องไปเป็นภาระคนอื่นด้วย แค่นั้นเองมันอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะเลือกทางไหนนะครับเต้ยวันนี้ขอบคุณมากนะที่นำเรื่องนี้มาเล่า
ใช่ครับ ขอบคุณเช่นกันครับแล้วก็
นะครับ
ไหนๆก็ก่อนจะวางครับพี่
ได้จ้ะ
Happy Birthday
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
วันนั้นผมจะเข้ามา
เออ
งานผมวิ่งไปนู้นฝั่งธน
ไม่เป็นไรเอางานก่อนทำงานก่อนเนาะเราได้เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้ววันเกิดมันเป็นเหมือนการที่มันมีอะไรพิเศษมานิดหนึ่งนะแต่ว่าทุกวันพิเศษหมดกันถ้าเรารู้จักกันวันไหน
ครับผม ครับผม
มาได้เลยมาเที่ยวมานู่นนี่นั่นได้หมดเลย นะ
ครับผม
แล้วช่องเชิ่งมีบ้างไหมตอนเนี้ยทำอะไรบ้างไหม
ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเลยพี่
อ้อ
ผมว่าโฟกัสกับ ช่วงการวิ่งงาน
ดี
แล้วก็ ถ้าต้นเดือนธันวาไปแล้วเนี่ยเดือนธันวาทั้งเดือนอาจจะไม่ได้เล่าที่ไหนเลยพี่
อืม
เพราะว่าโฟกัสวิ่งงานเพราะมันเป็นช่วง high season ของไรเดอร์พี่
ดีแล้วไปเอางานก่อนไปเอาเงินมาก่อนเนาะ
ใช่ ครับผม
ได้น้องเป็นกำลังใจให้นะ
ครับผมงั้นก็ฝากน้ำหอมของน้ำฝนด้วยนะฮะ
โอ้โฮ
สงสารน่ะ
โอ้โฮทำไม
น้ำก็จะท่วมไฟก็โดนตัดน้ำโดนตัดหลังคาก็รั่ว
เออ เออ ครับ
โอ้เสาบ้านก็ปวกแท้
เออ
น่าสงสารตัวหอมหมดแล้วดูดิ
ยุ่งเหยิงไปหมดเลยเออเอ๊ะทำไมผมทำอะไรออกมาไม่มีคนสนใจขนาดนี้มั้งเนี่ยเอออะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันน้ำหอมเดี๋ยวค่อยคิดชื่อแบรนด์มีชื่อแบรนด์ยังเนี่ย ยังนะเดี๋ยวลองไปคิดชื่อแบรนด์เอาแล้วกันนะ เนี่ยขอบคุณมากเต้ย
เดี๋ยวนั่งคิดให้เดี๋ยวนั่งคิดให้
เออๆๆๆได้เลยน้อง Thank you ครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ